อกจากกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์ที่เป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปแล้วนะคะ กิจกรรมเข้าวัดทำบุญค่ะ ก็ยังเป็นที่นิยมของประชาชนไม่น้อยค่ะ โดยที่วัดอรุณแห่งนี้นะคะ จะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ มีประชาชนจำนวนมากนะคะ มาเช่าชุดไทยเพื่อมาทำบุญที่วัดอรุณแห่งนี้ รวมถึงมาร่วมถ่ายภาพเก็บความทรงจำประทับใจค่ะ
ขอเจริญสุข สวัสดี
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะประชาชนพาครอบครัวเดินทางมาทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากที่วัดอรุณราชวราราม
ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะเป็น ชาวไทยแล้วก็พุทธศาสนิกชน ชาวต่างประเทศ
ราชวรมหาวิหารนะคะ
โดยเฉพาะ
โดยประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
เพื่อนบ้าน
จูงมือครอบครัวและเพื่อนๆสวมใส่ชุดไทยมาทำบุญ และร่วมกิจกรรมสงกรานต์ที่นี่
ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีก
ครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นชาวเมียนมานะคะ
ท่านใดที่
เดินทางมาทำงานที่ไทย
ลืม
เปิดเผยว่าปีนี้ไม่ได้กลับบ้าน
โทรศัพท์มือถือนะ
จึงพาครอบครัวมาทำบุญที่วัด
คาดว่าจะเป็นพี่น้องชาวเมียนมาเหมือนกัน
และเห็นว่าชุดไทยสวยและค่าเช่าไม่แพงค่ะเพียง 150 บาทจึงพาครอบครัวมาสวมใส่ชุดไทย
หรือญาติธรรมชาวเมียนมา ได้นำโทรศัพท์มา
และเก็บภาพความประทับใจเอาไว้
แจ้งที่กองประชาสัมพันธ์ ญาติโยมท่านใดที่ลืมโทรศัพท์
ซึ่งในวันนี้ค่ะก็ได้ขอพรพระขอให้มีความสำเร็จในการทำงานค่ะ
จดล้วงดูกระเป๋าสำรวจ ตัวเองว่าโทรศัพท์มือถือ
ไม่ค่ะมาเช่าอยู่ตรงนี้ค่ะไม่แพงด้วยค่ะ <laughs> สวยมากค่ะ
เท่าไหร่
150ค่ะแต่ง ผมด้วยชุดด้วยค่ะทั้งชุดเลยค่ะ
150
ค่ะ
คือแต่งกันทั้งครอบครัวเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
มาทำกิจกรรมอะไรที่นี่บ้างตั้งแต่มาถึง
ถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะแค่เดินไปไหว้พระค่ะค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปที่ไหนต่อบ้างคะ
วัดปากน้ำแล้วก็เดินรอบๆนี่ค่ะ
ไม่ร้อนเหรอใส่ชุดไทยแบบนี้
ไม่ร้อน <laughs> ค่ะสวยอดทนได้ค่ะ
ขอ
ชุดไทยสวยไหม
พรอะไรเป็นพิเศษบ้างวันสงกรานต์
ขอให้ได้งานเยอะๆค่ะขอให้ได้ทำงาน แบบได้งานดีๆค่ะได้เจอเถ้าแก่ดีๆ
ได้หายแล้วได้กลับคืนก็ถือว่าโชคดีแต่ที่หายแล้วไม่ได้
นอกจากกิจกรรมการทำบุญนะคะ ไฮไลท์ของที่นี่ค่ะคือการถ่ายรูปคู่กับพระปรางวัดอรุณค่ะ
ลำบากนั้น เบื้องต้นก็ระมัดระวังตัวเองนะญาติโยมนะ
โดยประชาชนต่างบันทึกภาพความทรงจำจุดนี้จำนวนมาก
เที่ยว
นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมก่อเจดีย์ทรายส่งน้ำพระอุโมงค์น้ำมนต์รวมถึงเทศกาลวิถีน้ำให้ประชาชนร่องเรือทำบุญและท่องเที่ยว 11 ท่าน้ำค่ะ
คืนหรือว่า อย่าถ่ายรูป ระมัดระวังทรัพย์สินส่วนตัว วัดอรุณราชวรารามวันนี้มีประชาชน
สำหรับกิจกรรมวันสงกรานต์ที่จัดขึ้นที่วัดอรุณแห่งนี้นะคะจะจัดไปถึงวันที่ 15 เมษายนหรือในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เดินทางหลั่งไหลมาเที่ยวเนื่องในเทศกาลสงกรานต์สงกรานต์นี้เป็นจำนวนมาก ฉะนั้นก็
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะนอกจากกิจกรรมทำบุญที่นี่นะคะ
ต้องระมัดระวัง ช่วยกันนะญาติโยมนะ
ประชาชนก็ยังสามารถร่องเรือ
ท่านใดที่เก็บได้ก็สามารถมา
ไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อที่จะไปทำบุญวัดอื่นๆรวมถึงไปท่องเที่ยวสถานที่อื่นๆได้ค่ะคุณปวีณาคุณอนุชาคะ
นำมาส่งมาฝากไว้มาแจ้งได้ที่กองประชาสัมพันธ์ตรงนี้ ส่วนใดที่ ทำ